สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในเกม Goosebumps Ghost Good Goosebumps Night of Scary นี่ครับเกม Goosebumps Night of Scary ไม่ต้องรออะไรมากเริ่มเลย บอกตรงเกมนี้เล่นชิวๆง่ายๆง่ายๆแค่ตอนแรกนะครับ ตอนหลังมันไม่ง่ายครับ ตอน เราต้องไปหาอะไรบางอย่างนะ มาตรงนี้เลย
Come a little.
เฮ้ยต้องคุย กันก่อน
I'm R L. Stine writer. I mean, I'm a writer.
ฉันชื่อ อาร์ แอล Stine
I'm a typewriter.
ฉันเป็นคนเขียน หนังสือมาทั้งหมดนี่เองแหละ
I mean, I'm a Stein. Just R L.
และฉันเผลอ เผาหนังสือน่ะ
Stine, a writer.
ปีศาจ เลยก็ออกมาหมดเลย
I wrote Goosebumps, you know, over four hundred million.
โอ้นี่มันสุดยอด จริงๆเลย
Find that now. Someone has... Something has...
เอาเลิกไปเลย ให้เราทำอะไรต่อ
Block. So horrible. I need ink. Look under me.
เปิดใต้โต๊ะเหรอ
The drawer. I... Help.
คุยโต๊ะ
Oh, my goodness. Phew. Wow. Much better.
โอ้นี่เป็นโชคดี จริงเลย
Okay, listen.
เอฟ บี ไอ open up
Oh, no. Hide.
เอฟ บีไอ
Quickly.
มาแล้ว
Under the desk.
บุไปซ่อนก่อน สแลปปี้ สแลปปี้ ไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่าก็ไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย ผมเคยอ่านนิยายอยู่นะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะได้ เคยอ่านตอนที่เป็นเมือกสีเขียวเคลื่อนที่ได้ มันเป็นนิยายของ อาร์ แอล Stine มันมีตอนหนึ่งเป็นตอนเมือกสีเขียวเคลื่อนที่ได้ ก็จำได้แค่ตอนนี้แหละ ตอนที่เหลือจำไม่ได้แล้ว นี่จำได้อีกตอนหนึ่งคือตอนที่มันกล้องอาถรรพ์น่ะ มันมีตอนนึงจำชื่อตอนไม่ได้กล้องอาถรรพ์น่ะ
Slappy. Released? He must be stopped.
แล้วก็อีกตอนหนึ่งที่ผมพูดไปตอนแรกเลยแหละ
I... We... You... Okay, now all you have to do is...
ตอน เมือกสีเขียว
Something's wrong. The book is missing some pages.
ปีศาจเมือกสี เขียว
Maybe they're over there by the fireplace.
แล้วก็เคยดูหนังอีกเป็นหนังยาว เคยฉาย เมื่อปีที่
You will need two more pages.
ปีเท่าไหร่ก็จำ ไม่ได้
They're somewhere inside this house. You need a key to get out of this study.
ตอนก็นาน มากแล้วไอ้หนังเรื่องนั้นอ่ะ
It's behind the blue books by the door. Unless you can see in the dark, I suggest turning on the lights.
หนังกูสบัม ปัจจุบันมีสองภาคแล้ว
The light switch is next to the door. Great. Just gather up the rest of the pages.
เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูในโรงหนังเลยนะครับ เรื่อง นี้
I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange, hide.
มาเริ่มเลย ชิวๆหาที่หลบก่อน รอดูจะมีอะไรไหม บอกตรงชิวๆเกมนี้ ชิวๆคือด่านแรกครับ ช่วงหลังนี่มันไม่ชิวละ ขออย่าเปิดเสียงก่อนแล้วครับ
That's a graveyard ghoul. Slow, not too smart.
กายัดดู
Just keep a little ahead of her. If she traps you, try and hide.
เชี่ยม ซ่อนก่อน ปิดประตูไปแล้ว เอาไปดี สามนาทีแล้ว ไปไปไป จัดว่าเด็ด จัดว่าเฉียบเฮ้ย เก็บไม่ได้ สวยแล้วงานนี้ เก็บไม่ได้ โอ้แม่ง fucking shit มันมายังมาแล้ว มันมายัง กูระแวงตลอดทางเนี่ย มันไม่เริ่มไม่ชิว เกมนี้มันไม่ได้เล่นง่ายนะครับ เอา เอา โอ้เชิดผมเก็บไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ต่อไปอันที่สาม โล นี่อันที่สองอันที่สอง ดูแผนที่มันอยู่ในห้องนั้นห้องนอน เจ้าไงดีวะโอ้ยเจ้าตกใจหมด แม่งแล้วใครจะไม่ตกใจว่ามาเงียบๆแบบนี้ เอาเถอะเริ่มเลย ไม่ชอบเป็นแบบเนี้ย รอฟังเสียงมันนะครับ ถ้าทางคงไม่มีแล้ว ว้าวว้าวว้าวเฉียดเฉียดเฉียด รอดไปเดียวกู เอี้ยอยู่ตั้งนู้นตั้งนานแม่งไม่เสือกเสือกไม่ออกมา พูดไม่ถูกเลยตอนเนี้ย Fucking shit นิ้ว โอเคเล่มที่สามแล้วลุย ไป จัดการแม่งเลย You win. นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามหรือกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ